สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับวิวอีกเช่นเคยในเบรกนี้ จะพาคุณผู้ชมไปออกกำลังกายรูปแบบใหม่ แบบเด้งๆดึงๆจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ และนี่คือรายการแชมป์จัดไปค่ะ พบกับวิวพงษ์ชนกกันกลับนะคะ บอกแล้วนะคะว่ารายการเราไม่ธรรมดา วันนี้นะคะวิวจะพาคุณผู้ชมมาออกกำลังกายค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ คนออกกำลังกายกันเยอะมากขึ้น แล้วก็ชอบแบบไปออกในยิมบางทีก็น่าเบื่อ ไม่รู้จะทำอะไรยกแต่เวทนะวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาแบบแชมป์จัดไปแบบไม่ธรรมดา เดี๋ยวไปดูนะคะว่าเป็นยังไงตามไปเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่นี่แล้วค่ะ เด้งเด้งดึงดึงๆค่ะ อยู่กับพี่ CEO ก็คือพี่สมพรของที่นี่นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห จะบอกว่าแค่เดินเข้ามาก็กระยึกกระยักอยู่แล้วนะคะแต่ว่าห้ามกระโดดพร้อมกันใช่ไหมคะพี่
ครับก็หนึ่งแทมโบลีนปกติต้องหนึ่งคนนะครับ
อ๋อค่ะ ถามนิดนึงว่า Bounce เนี่ยตอนเนี้ยทั่วโลกเนี่ยมีกี่สาขาแล้วคะตอนนี้
ครับสำหรับ Bounce นะครับมีทั้งหมด
ค่ะ
11 สาขาทั่วโลกนะครับซึ่ง
กี่สาขา
7 สาขาอยู่ที่ออสเตรเลียนะครับซึ่งเป็นที่จุดกำเนิดของ Bounce ที่นั่นเลยนะครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ
แต่ว่าที่ประเทศไทยเราถือว่าเป็นที่ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียนะครับเพราะว่าเรามีพื้นที่ถึง 5,600 ตารางเมตรเลยครับ
ณตอนนี้ใช่ไหมคะเพราะเมื่อกี้ตั้งแต่เดินเข้ามาจะบอกว่าที่นี่แบบใหญ่แล้วก็กว้างมาก
ใช่ครับ ครับซึ่งข้างในเรานะครับนอกจากจะเป็น Bounce ที่เราเข้าใจว่าเป็นแทมโบลีนแล้วเนี่ยเรายังมีโซนที่แบ่งเป็นกิจกรรมต่างๆอีกมากมายที่แตกต่างกันนะครับ
ค่ะ อ๋อยังมีที่แบบว่าแยกออกไปทำกิจกรรมนู่นนี่นั่น
ใช่ครับ
แล้วถามนิดนึงว่า bounce เนี่ยแปลว่ากระโดดแบบเด้งๆดึงๆทำไมถึงแบบตั้งชื่อแบบนี้คะ หรือว่าเป็นแบบนี้
คือ Bounce เป็นแบรนด์จากออสเตรเลียซึ่งมันจุดกำเนิดนะครับแต่มันก็สะท้อนมาจากกิจกรรมที่ทำบนแทมโบรีนคือการกระเด้งกระดอนกระเด้งอยู่บนผืนแทมโบรีนนะครับก็เลยเป็นที่มาของชื่อ Bounce ครับ
อ๋อ อ๋อ ถามจริงนะคะว่าอันนี้มันสามารถออกกำลังกายได้ด้วยใช่ไหมคะในตัว
คือวัตถุประสงค์ของการมาแทมโบรีนนะครับ
ค่ะ
สำหรับที่นี่เนี่ยคือเป็นสถานที่สำหรับการมาใช้เวลาร่วมกันนะครับ
อืม
ให้คนเนี่ยสามารถได้มีเวลาใช้ร่วมกันสนุกสนานแต่ว่านอกเหนือจากสิ่งเหล่านั้นก็คือว่ามันจะได้เรื่องของสุขภาพแฝงไปโดยที่ไม่รู้ตัวระหว่างที่กำลังเล่นอยู่
เหนื่อยนะคะ
ใช่ครับ
เมื่อกี้หนูแค่เดินเดินมาแล้วมันก็เด้งๆมาเรื่อยๆนะคะก็รู้สึกแบบเหนื่อยแล้ว ที่นี่เนี่ยมีอะไรที่แบบเด็ดๆบ้างที่มาแล้วแบบต้องเล่นอะ
จริงๆมันก็มีส่วนที่จะเป็นไฮไลท์ในหลายโซนด้วยกันนะครับแต่ว่าถ้ามาเริ่มต้นเนี่ยคงจะต้องมาหัดทรงตัวก่อนบนตรงนี้ที่เราอยู่เรียกว่า
ค่ะ
free jump นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นการทรงตัวบนแทมโบรีนนะครับ เมื่อเราทรงตัวได้ดีมากขึ้นแล้วเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปเริ่มกิจกรรมอย่างเช่น
เออ
big bag big bag คือการกระเด้งบนทรัมโพลีนแล้วก็ทิ้งตัวลงบน big bag นะครับซึ่ง big bag นี่มันเป็นถุง
อ๋อ มันนุ่มอยู่ใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับมันเป็นที่ใช้ในการถ่ายภาพยนตร์ฮอลลีวูดเลย
บิ๊กแบ็คอ๋อโอเค อ๋อ
นะครับซึ่งมีความปลอดภัยสูงเพราะฉะนั้นการกระโดดแล้วเนี่ยถ้าเราสามารถตีลังกาเราก็สามารถทิ้งตัวลงไปได้เลย
อ๋อคือไม่เป็นอันตรายอย่างแน่นอน
นะครับ ครับแต่ต้องกระโดดที่ถูกท่าต้องฝึกนะครับ
ถ้าเกิดเอาหน้าลงอะค่ะพี่
<laughs> เราแนะนำให้เอาหลังลงนะครับซึ่งในแต่ละโซนเราจะมีเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลนะครับแล้วก็ให้คำแนะนำ
อ๋อ อ๋อ
ก็สามารถขอข้อมูลตรงนั้นได้หรือว่าถ้าทำผิดเจ้าหน้าที่จะเข้าไปแนะนำ
เพราะเมื่อกี้มีแบบพี่ๆช่างกล้องเขาบอกว่าเขาอยากลองเอาหน้าลงดูว่าเป็นยังไงบ้าง
หน้าลงอาจจะไม่ปลอดภัยนะครับ
อ๋อหน้าก็ไม่เป็นไรอยู่แล้ว
ครับนอกจากนั้นยังมี slam dunk ครับ slam dunk ก็คือว่าการกระโดดชูตบาสลงได้ถึงแป้นเลยนะครับซึ่งในชีวิตจริงเราจะทำไม่ได้แต่การมันกระเด้งบนทรัมโพลีนเนี่ยจะทำให้สามารถเราชูตบาสบนนั้นได้เลย
อ๋อค่ะ อ๋อ ที่นี่เนี่ยแบ่งเป็น2โซนใช่ไหมคะว่าแต่ละโซนเนี่ยแบ่งยังไงบ้างฝั่งนี้กระโดดแล้วมีอีกฝั่งหนึ่งที่พี่บอกว่า
คือเราแบ่งเป็น 2โซนใหญ่ๆนะครับคือฝั่งที่เป็นทรัมโพลีนคือการกระเด้งบนผืนทรัมโพลีนนะครับอีกอันหนึ่งคือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Cliff and Climb Cliff and Climb คือการปีนหน้าผาจำลองครับ
อ๋อคือมีด้วย
ซึ่งเรามีถึง 24 ด่านด้วยกันเลย
24ด่านแล้วมีคนเคยแบบเล่นถึงบ้างไหมคะ
ใช่ครับ เล่นได้ถึงครับได้ทุกคนคนที่มาเล่นครั้งแรกอาจจะปีนได้เท่าที่ตัวเองสามารถทำได้ในครั้งแรกก่อนนะครับแต่เมื่อมาหลายๆครั้งก็จะปีนได้สูงขึ้นนะครับแล้วก็มีความกล้ามากขึ้นซึ่งกิจกรรมตรงนั้นถือว่าเป็นการสร้างเรื่องของความเชื่อมั่นให้มากขึ้นเรื่อยๆครับ
ค่ะ ถ้ามันสูงบางทีเราก็แบบกลัวนะบางคนก็แบบอุ๊ยลงมาดีกว่ามีไหมคะแบบ
เราก็ขึ้นมันทีเราได้ครับคือถ้าขึ้นไปแล้วนะครับขึ้นได้แค่ไหนก็สามารถลงได้อย่างปลอดภัยเพราะว่าที่นี่เราใช้อุปกรณ์ในการปีนแบบที่ใช้ในอุตสาหกรรมการปีนจริงๆนะครับจะมีความปลอดภัยสูงแล้วก็ผู้ที่ปีนขึ้นไปจะไม่สามารถเปิดตัวล็อกออกเองได้นะครับ
อ๋อ อ๋อก็คือว่าต้องมีเจ้าหน้าที่คอยแบบควบคุม
เจ้าหน้าที่จะล็อกให้นะครับหลังจากล็อกให้แล้วคุณจะไม่สามารถเปิดตัวเกี่ยวนี้ออกได้
ดูแล อ๋อคือปลอดภัยแน่นอน
คราวนี้ถ้า ใช่ถ้าเราขึ้นไปแล้วเกิดเราไม่ไหวเราก็สามารถปล่อยตัวมันจะลงมาอย่างเฉยๆช้าๆอยู่แล้ว
อ๋อมันไม่ได้ฟลุดลงมาเลยนะ
ไม่ได้ลงมาเลยแต่ถ้าไม่กล้าลงนะครับเจ้าที่ก็ถูกฝึกในการที่จะปีนขึ้นไปเพื่อไปช่วยเหลือในการนำลง
หนูว่าต้องมีอยู่แล้วแบบคนปีนขึ้นไปแล้วแบบลงไม่ได้อะเนาะ
นะครับ มีบ้างครับ
ต้องมีบ้างค่ะแล้วถามนิดนึงว่าราคามีเท่าไหร่บ้างอ่ะเริ่มจากฝั่งด้านนี้ก่อนเลย
ที่นี่เราจะเป็นกิจกรรมของเราจะเป็นรอบนะครับรอบละ1ชั่วโมงนะครับ
อืม
ราคาอยู่ที่390 บาทต่อชั่วโมงนะครับแต่ว่าถ้าเป็นนักเรียนหรือว่าเป็นเด็กเล็กเนี่ยจะราคาลดลง100
อ๋อ
บาทเหลือ 290 บาทต่อชั่วโมง
ค่ะ โอ้ยหนูยังเป็นนักเรียน ใช้บัตรนักศึกษามายืนยันอย่างนี้เหรอคะหรือว่าไง
ครับ ได้ครับแต่ว่าเรายังมีเป็นแพ็กเกจด้วยครับที่มา5ครั้ง10ครั้ง20ครั้งแล้วมีอายุเวลาที่กำหนดราคาก็จะลดลงไปเรื่อยๆครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะถือว่าเป็นสาแรกที่อยู่ในไทยอะค่ะแล้วก็มีลู่แทมโพลีนที่บอกว่าสามารถเอาแบบมีทุกทับแบบมีเตะบุ้งเตะบอลได้ด้วย
ใช่ครับ
ได้ข่าวว่าเป็นที่แรกของในเอเชียเลยนะคะ
ใช่ครับที่เรามีโซนที่เราเรียกว่าฟุตบอลหรือว่าพื้นทำบุรีนที่เอาไว้ฝึกสำหรับการทำ
เด็ดยังไงอะคะ
overhead kick คือการเตะลูกบอลท่าข้ามหัวเนี่ยนะครับ
อ๋อ มีเฉพาะที่นี่ด้วย
ใช่ครับเพราะว่าที่นี่เป็นที่แรกที่นำเข้ามาเปิดให้บริการนะครับ
แต่เมื่อกี้ที่แบบว่าเดินดูมันมีบ้างนะคะก็คือแบบมีทั้งบาสด้วยใช่ไหมคะ
มีบาสที่เรียกว่า slam dunk นะครับมีบอลแล้วก็ยังมีอีกอันหนึ่งถ้ามาเป็นทีมเราเรียกว่า
ค่ะ
dodgeball แบ่งเป็น2 เป็นผู้เล่นเป็น2ฝ่ายด้วยกันนะครับขั้นต่ำฝั่งละ4คนแล้วก็แบ่งกันแล้วก็มีลูกบอลให้ปาคนที่เราลูกบอลปาใส่ตัวต้องออกจากการแข่งขัน
คือ ค่ะ แต่มันวิ่งยากอยู่นะคะวิ่งไม่โดนบอลปลาอยู่บนนี้
ต้องกระเด้งไปกระเด้งมาหลบครับจากแทมโบลีนหนึ่งไปอีกแทมโบลีนหนึ่งแล้วก็พยายามปาฝั่งตรงข้าม
น่าสนุกเนาะ
ฝ่ายที่เหลืออยู่จะเป็นผู้ชนะนะครับ
อ๋อฝ่ายที่เหลืออยู่ก็เป็นชนะก็คือแบบเราเล่นกันเอง
ใช่ ครับ
แต่คือ390 บาทนี่คือเล่นได้ทั้งหมดนี่เลยใช่ไหม
เล่นได้ทุกโซนนะครับก็คือแบ่งเป็น 2โซนเอาเป็น2ส่วนก่อนก็คือถ้าเกิดว่า390
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
บาทเนี่ยสามารถเล่นแทมโบลีนได้ทุกส่วนนะครับส่วน Kick and Climb ก็จะ390 บาทเหมือนกันนะครับ
ค่ะแล้วถามว่าถ้าเกิดสมมติว่าคนอยากจะมาเล่นเนี่ยต้องเดินทางมาอะไรยังไงอยู่ที่ไหนคะแล้วเปิดตั้งแต่กี่โมงจนถึงกี่โมง
ครับสำหรับ Bounce Thailand นะครับเราตั้งอยู่ที่ชั้น
ค่ะ
5 ศูนย์การค้า The Street รัชดานะครับการเดินทางก็ง่ายมากเลยครับถ้ามา
ค่ะ
MRT นะครับก็ลงที่สถานีศูนย์วัฒนธรรมครับแล้วออกทางออกที่ 4 นะครับ
อ๋อ
สำหรับการเปิดเราเปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 4 ทุ่มทุกวันนะครับถ้าต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้ที่ Conduct Center นะครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้โหคุณผู้ชมจะบอกว่าวันนี้เป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะบางคนนะพี่สมพรออกกำลังกายในยิมอ่ะน่าเบื่อนะคะ
ครับ
บางทีแบบยกเวทเล่นลู่อะไรแบบนี้โอ้โหน่าเบื่อจะบอกว่ามาที่นี่ได้ทั้งเพื่อนใหม่นะคะแล้วก็เปิดเพลงฟังสนุกสนานมากมายค่ะ1ชั่วโมงเต็มๆมาเล่นที่นี่ได้เลยค่ะค่ะ
เรามีทางเบ้ามีบัตรฟรีมาแจกด้วยนะครับ
อุ้ย
จำนวน 20 ใบด้วยกันนะครับ
20 ใบโอนให้กับวิวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชม20
ยินดีครับ
ใบนะคะถ้าเกิดใครอยากได้แล้วก็มาเล่นฟรีๆติดตามรายการเราดีๆนะคะเดี๋ยวเราจะไปแจกในรายการค่ะต้องคอยดูว่าเราจะถามอะไรค่ะวันนี้ขอบคุณพี่สมพรมากเลยนะคะได้ประโยชน์มากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีครับผมครับ